แห่อนุโมทนา พระเอกมาดเข้ม ควงภรรยาทำบุญใหญ่หลังแต่ง เป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาสายบุญอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มฌอห์ณจินดาโชติกับเพชรภิพัชราแก้วจินดา ดีไซเนอร์สาวคนเก่ง ล่าสุดทั้งคู่พร้อมครอบครัว ได้เดินทางไปทำบุญใหญ่ที่วัดกลาง สุพรรณบุรี โดยเพชรได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่าในวันคล้ายวันเกิดป้าแหวน ดีใจที่ได้ไปร่วมทำบุญ ที่พระสุวรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ ณ วัดกลางสุพรรณบุรี ร่วมพิธียกช่อฉัตรขึ้นสู่ยอดพระเจดีย์ ท่ามกลางแฟนคลับมากมายที่เข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาบุญ